หมอวรงค์ ขอคนกรุงเลือกไทยภักดี ปกป้องราชธานี ประกาศเอาทักษิณ ยิ่งลักษณ์เข้าคุก แก้ม.112 ทำให้สถาบันเข้มแข็งขึ้น นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี ปราศัยใหญ่เวทีเปิดตัว 33 ว่าที่ผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานครเมล็ดพันธุ์ใหม่ พรรคไทยภักดี ภายใต้ชื่องาน เสียงกรุงเทพ ปกป้องราชธานี โดยมีผู้เข้าร่วมฟังปราศัยกว่า 1,000 คน เมื่อคืนวันที่ 12 มีนาคม ที่ผ่านมาว่า พรรคไทยภักดีประกาศจะหักปากเกษียณ ถ้าคนกรุงเทพให้โอกาส พรรคสามารถยึดกรุงเทพได้แน่นอนขณะนี้ประเทศกำลังเผชิญวิกฤต ถ้าไทยภักดีสามารถกุมเสียงข้างมากในกรุงเทพมหานครได้ เท่ากับว่าไทยภักดีสามารถปกป้องราชธานีของเราได้ นายแพทย์วรงค์ ระบุหัวหน้าพรรคไทยภักดีกล่าวว่า ขณะนี้ปัญหาประเทศมีหลายเรื่อง ทั้งคอร์รัปชันการเอื้อประโยชน์ทุนผูกขาด ทุนสามารถจะกลับบ้าน และขบวนการล้มล้างการปกครอง โดยใช้พื้นที่กรุงเทพในการเคลื่อนไหว ซึ่งเป็นอันตรายต่อประเทศ ซึ่งพรรคไทยภักดีรอจังหวะเพื่อยึดกรุงเทพ ให้ได้ถ้าคนกรุงเทพต้องการให้ไทยภักดีเป็นหลักปกป้องราชธานีดูแลคนทั้งประเทศ นายแพทย์วรงค์กล่าวว่าทุกพรรคมีนโยบายปราบโกง แต่ไทยภักดีเป็นพรรคแรกที่ประกาศและประวัติไม่มีด่างพร้อย เป็นไปไม่ได้ที่พรรคโกงทั้งโคตรโกงแล้วหนีจะเข้ามาปราบโกงแต่ไทยภักดี ประธานพรรคสู้กับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง3หนา5ห่วง จนติดคุก เลขาธิการพรรคจัดการกับการบินไทย วันนี้เรื่องอยู่ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช. ส่วนตนอภิปรายกรณีจำนำข้าว 9.4 แสนล้าน จนรัฐมนตรีติดคุก นายกรัฐมนตรีหนีไปต่างประเทศ ถ้าประชาชนให้ความไว้วางใจไทยภักดี จะติดใจไปจนตายทั้งนี้ กรณีทุนสามัญจะกลับบ้านเป็นเรื่องใหญ่ เพราะสิทธิเสียงประชาชนต้องเพื่อคนส่วนใหญ่ ไม่ใช่พ่อคนใดคนหนึ่ง กระบวนการนี้กำลังทำลายนิติรัฐ และกระบวนการยุติธรรมประเทศ ขณะที่บางพรรคก็ประกาศก้าวข้ามความขัดแย้ง แต่กลับเอื้อประโยชน์นายทุน ทั้งแก้รัฐธรรมนูญเอื้อ แต่มือกับคนแดนไกล ขอเตือนว่าถ้าทำแบบนี้กำลังเหยียบศพมวลมหาประชาชน ดูถูกมวลมหาประชาชนที่ออกมาไล่นักการเมืองโกงชาติ ขอเตือนว่าอย่าทำ หลักของบ้านเมืองต้องยึดกฎหมาย ถูกเป็นถูกผิดเป็นผิด อย่าบริหารประเทศบนพื้นฐานความกลัว ไทยภักดีจะเอานักการเมืองหนีคดีมาติดคุกในประเทศไทยให้ได้ เราจะเอาทักษิณ ยิ่งลักษณ์มาติดคุกในประเทศไทย การส่งผู้ร้ายข้ามแดนไม่ยากเมื่อทำความผิดในประเทศไทย และเป็นความผิดเกิน1 ปี เข้าเงื่อนไขการส่งผู้ร้ายข้ามแดน รัฐบาลที่ผ่านมาไม่กล้า แต่ไทยภักดีไม่กลัว ไม่โง่ ไม่โกงนายแพทย์วรงค์ระบุหัวหน้าพรรคไทยภักดีกล่าวว่าพรรคการเมืองที่ประกาศปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมไปถึงการยกเลิกมาตรา 112 คือการทำให้สถาบันเบื้องสูงอ่อนแอเป็นพรรคที่วิเคราะห์สังคมไทยผิด วันนี้โลกพัฒนามาไกลแล้ว และปัญหาติดที่ทุนสามานและทุนผูกขาดทำสังคมแตกแยกเป็นเหยื่อของจักรวรรดินิยมใหม่ พรรคไทยภักดีจะอยู่ตรงกันข้ามกับพรรคนี้ และเชื่อว่าคนไทยจะสู้กับคนพวกนี้และสู้ไม่ถอย ไทยภักดีกำลังรวบรวมรายชื่อเพื่อขอแก้ไขมาตรา 112 ทำให้สถาบันเข้มแข็ง ตั้งใจว่าหลังเลือกตั้งจะยื่นรายชื่อเสนอต่อสภา จึงขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงชื่อให้ครบ 10,000 รายชื่อ ซึ่งปัจจุบันรวบรวมได้ 6,000 รายชื่อแล้ว นายแพทย์วรงค์กล่าวว่าวาระขับเคลื่อนของพรรคเรื่องเสียงกรุงเทพ ปกป้องราชธานี เพราะกรุงเทพคือหัวใจ เปรียบได้กับถ้าพม่าตีกรุงศรีอยุธยาได้เท่ากับยึดสยามได้ เช่นเดียวกันพรรคที่ต้องการล้มล้าง หรือพรรคที่จะเอาพ่อกลับบ้าน ถ้ายึดกรุงเทพได้ ประเทศก็จะมีปัญหา จึงขอคนกรุงเทพร่วมกับไทยภักดีปกป้องราชธานีหมอวรงค์ไม่กลัวทักษิณ เพราะมีสีจิ้นผิงเป็นไอดอล สีจิ้นผิงปราบโกงจนประเทศจีนเจริญ หมอวรงค์จะปราบโกงและแผ่นดินไทยจะเจริญแน่นอน นายแพทย์วรงค์กล่าว
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป